สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาทำไม มาทำไมเพื่อนๆ <laughs> จะมารีวิวของช็อปนะคะ วันนี้ไปช้อปปิ้งได้อะไรมามั่ง เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นจะมาชมดอกไม้หน่อย โอ้โห อากาศสุดยอด นี่นะคะ ได้ปุ๋ยดิน ดินเพาะผักนะคะ เดี๋ยวยายจะไปแยกผัก อุ้ย ลืมไปเปิดบ้านผักก่อน ร้อนๆ ไม่ใช่ผักยายช้ำหมดแล้วบ่ นี่ ดู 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 ก่อนจะรีวิวของ เดี๋ยวให้ดูดอกไม้หน่อยนึง นี่โชว์หมูรมควันหน่อยนะคะ หมูรมควัน นะคะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ มาดูกัน ได้อะไรมามั่งเนาะ กระดาษชำระนะคะ กระดาษชำระ ไปธุระ แฟนยายไปธุระ ไปธนาคารเนาะ ก็เลยขาดเหลืออะไรก็จด จด จด ดอกไม้ ดอกไม้นี่ อันนี้อันเล็ก ถ้าเราซื้อเป็น อันนี้มัน 10 อันเนาะ ถ้าเราซื้อเป็นอัน แต่มันก็ เขาจะใส่กระถางขนาดเนี้ย กระถางที่ยายเพาะผักอะเนาะ แต่มันจะใหญ่กว่านี้สักหน่อยนึง ก็ต้นหนึ่งก็ประมาณ 20 บาท เกือบ 20 บาท 15 บาท อะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าอันนี้ 10 ต้นอยู่ที่ประมาณ 80 บาท นี่เนาะ เดี๋ยวยายจะมา ยายซื้อทุกปีแหละ ซื้อแค่นี้แหละ ยายจะมาปลูก อุ้ย ลืมซื้ออีกเนาะ ลืมว่าจะปลูกในกระถาง ปลูกในไอ้ตรงหน้าบ้านนะ ตรงเนี้ย ที่ก้อนอิฐ ก้อนอิฐหน้าบ้านเนาะ นั่นแหละ เออ แล้วก็ได้สับปะรด เคยเห็นยายซื้อไหม ผลไม้ไม่ค่อยซื้อ พอดียายว่าจะเชิญเพื่อนที่เล่นกีฬาด้วยกัน <laughs> วันเกิดยายนานแล้วเนาะ ตั้งแต่นู่นนะ ก็ตอนนั้นก็กลับไปเมืองไทยก็ไม่ได้เชิญเขามากินข้าวที่บ้านเนาะ ยายว่าจะผัดเปรี้ยวหวานเนาะ ซื้อสับปะรดมา แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือ สับปะรดลูกนี้ก็ไม่รู้ จำไม่ได้เนาะ ดู มัวแต่ดูราคามันก็ สับปะรด สับปะรดไหนล่ะ อยู่ไหน เนี่ยแหละ มัวแต่ดูราคามันก็นานเนาะ ไม่ต้องดูหรอก อันนี้ก็หัวกะหล่ำ อันนี้ก็บรอกโคลี จะทำให้เขากินกับปลาเนาะ นี่ก็ได้แตงกวามาสองลูก เที่ยงแล้วอ่ะเพื่อนๆ อู้ เที่ยงครึ่งแล้ว ดูเนาะ พริกหยวก นะ ส่วนไอ้นั่นปลายายซื้อมาตั้งแต่งวดที่แล้วว่าที่ว่าซื้อผิดซื้อแพงอะนะ เออ นั่นแหละงวดนั้นแช่แข็งไว้ อันนี้ Bockwurst ไส้กรอกต้มไส้กรอก ยายขนอันนี้มาเพียบเลยปลากระป๋อง ปลากระป๋องมาเพียบเลย นี่ กระป๋องหนึ่งประมาณ 30 35 บาทหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละ เนี่ยปลากระป๋อง ซื้อมาติดตู้ไว้น้ำยาล้างจาน มะนาว เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยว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  มันเปิดแล้วมันแตก โอ้ย อันไหนอะ มาดูก่อนด้วยอันนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมอ่ะมันแตกแล้วน้ำยาล้างจานเดี๋ยวก่อนนะแม่ยายขอล้างมือก่อน แฟนยายเป็นคนซื้อนะเนี่ยซื้อมาตั้ง4 ขวด ยายขอล้างมือแป๊บหนึ่ง มาต่อ อันนี้น้ำซอสอะไรกันไม่รู้ เนี่ยมันก็คล้ายๆผัดเปรี้ยวหวานนั่นแหละยายพอดีบังเอิญมาเห็นยายจะมาผสมเป็นผัดเปรี้ยวหวานรสชาติมันคล้ายๆกัน เนาะ ส่วนอันนี้โยเกิร์ตซื้อติดบ้านซื้อติดไว้ โยเกิร์ตนะคะมันไม่มีที่ยายชอบกินน่ะยายก็ซื้อมาแค่อันสี่อันที่ยายชอบกินที่ว่ามันผสมกระทกรกน่ะ เสาวรสน่ะอร่อย เนาะ ส่วนอันนี้น้ำสลัดก็ซื้อมา ไว้ให้แฟนยายกินยายไม่กินเลยยายไม่กินเลยแบบของแบบนี้ไม่กิน กินแต่ปลาร้ากินแต่อะไรไปนู่นแหละยายนะของแบบนี้ยายไม่กินหรอกพวกมันพวกเนย มายองเนสชีสนม ไม่ใช่อาหารยายเด้อเพื่อนๆนั่นแหละ ถึงไม่ค่อย <laughs> ถึงไม่ค่อยฉลาดแบบเขา พวกนี้แฟนยายซื้อหมดเลยยายซื้อแต่พวกนั่นแหละ ผักพวกอะไรอย่างเงี้ย ผักแฟนยายไม่ค่อยซื้อแฟนยายกินผักแช่แข็งผักสดๆยายกินโอ้ยลืมซื้อโคราบีมาตัง อันนี้ขนมเอาไว้บางทีอยากกินไว้กินกับกาแฟ อันนี้มันไม่หวานเท่าไหร่หรอกเอ้ยหยิบมาผิดอีกแล้ว วานิลาให้ใช่หยิบแบบว่ารสมะนาวน่ะมาได้วานิลาเฉยช่างมันเถอะปกติมันจะออกเปรี้ยวเนาะ ชีส โอริโอ โอริโอ โอ้วันนี้ซื้อขนมมาเยอะเลย <laughs> ซื้อขนมมาฝาก FC เดี๋ยว FC ถามว่ายายมีขนมมาฝากเปล่าซื้อมาฝากแล้วนะวันนี้ซื้อขนมมาฝากแล้ว อันนี้ก็ไอที่กรองกาแฟนะคะที่กรองกาแฟ ส่วนอันนี้เมล็ดผักนะคะนี่มาได้เป็นตอนแรกว่าคิดว่าโอ้จะซื้อต้นมันมาไม่ซื้อดีกว่าซื้อเมล็ดเมล็ดก็แพงอยู่นะเนี่ย50 60 บาทกี่เม็ดไม่รู้ไม่ถึง 10 เม็ดหรอกอยู่ไหนเนาะ มันบอกอยู่ไหนอะ เท่าไหร่เม็ดก็ไม่รู้มันไม่ได้เขียนหรือว่ามันเขียนบางทีมันก็เขียนบางทีมันก็ไม่ น้อยมากเลยสุกินี่ บวบฝรั่ง ส่วนอันนี้แตงกวา แตงกวาไหนอีกห่อหนึ่งอยู่ไหนอะ ไหนนะห่อหนึ่งอยู่ไหนแตงกวายายไอแตงกวาที่จำเป็น <laughs> อันนี้ไม่ใช่แตงกวาจำเป็นนะอยู่ลูกยาวๆแบบเนี้ยอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวก่อนนะมันคงอยู่ในนี้แหละเดี๋ยวก่อน ปลากระป๋องอีกละ โยเกิร์ต ขนมปัง ขนมปังได้ย่อมรวยไหมอ่ะเอ่ยคะ <laughs> นี่ เอ้ย ขนมปัง โอ้ยปลากระป๋องกับปลากระป๋องเยอะมากเลยทำไมถึงเยอะรู้ไหม ซื้อชนกัน ยายเป็นคนชอบกินปลากระป๋องแฟนยายเดินไปก่อนแกเอาไปก่อนแล้วทีนี้ยายเดินไปทีหลังยายไปเห็นอยู่4กระป๋อง ยายก็ไม่รู้ว่าแฟนยายซื้อหรือยังยายก็หยิบมาอีก ไม่เป็นไรมันอยู่ได้นานปลากระป๋องโอ้ยมีติดครัวไว้ไม่เป็นไรไม่เสียหาย บอกแล้วเฮ้ย ไหนล่ะ แตงกวาที่ใหญ่โอ้โหโอ้โห หายหายโอ้ แตงกวาที่ยายจะซื้อ ทำไมไม่มี อันนี้มันเพาะยากอันนี้มันปลูกยากไอ้ที่ยาวๆนะซื้อต้นมันต้น100 กว่าบาทเนี่ยแตงกวายาวๆอย่างนี้นะซื้อต้นมันมาปลูกนะ100 กว่าบาทต้นหนึ่งยายก็เลยอ่ะเอามาลองเพาะดูซิ ว่าเงี้ยไอ้ลูกยาวๆนี่ไง ที่ซื้อมาวันนี้น่ะ เนี่ย อันนี้มันต้องปลูกในบ้านผักเด้อมันไม่ค่อยชอบหนาวเท่าไหร่นี่ ตัวนี้ ปกติจะซื้อต้นมันไม่เคยปลูกหรอกปกติยายไม่เคยปลูกเพราะว่ามันไม่ปลูกไม่ค่อยได้มันต้องปลูกในบ้านผักแล้วก็เลย ซื้อต้นหนึ่งมันแพงเอาแล้วไอ้แตงกวาที่ยายหรือว่าอยู่ในกระเป๋ายายใส่กระเป๋ามาเอาออกไม่หมดหรือเปล่า แตงกวาธรรมดาลูกสั้นๆนะเนาะเพื่อนเดี๋ยวค่อยไปหาดู ไม่เห็นนี่ อยู่ในกระเป๋าแล้วมั้งยายใส่กระเป๋ามาแสดงว่ายายหยิบออกไม่หมด ไปเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวถ่ายอยู่ นี่นะคะ นี่ ไอ้นั่นคงสงสัยอยู่ในกระเป๋ายายนั่นแหละเมล็ดไอ้นั่นเพราะว่ายายมาดูไอ้นี่แล้ว เห็นอยู่เขาคิดราคาอยู่ แสดงว่าอยู่ในกระเป๋ายายไปะเพื่อนๆเดี๋ยวยายขอเก็บของเข้าตู้ก่อน เดี๋ยวจะทำอะไรกินยายยังไม่รู้ คิดว่าจะยำขนมจีน ไม่รู้ว่าอยู่ได้นานแค่ไหนยำขนมจีนที่ยายเอามาจากเมืองไทยเนาะเดี๋ยวมาดูกันไปะคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เยตาด้วยนะคะบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ